สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปักษามีเรื่องเล่า วันนี้ปักษาจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะครับ แน่นอนครับ เห็น center ด้านหน้าแล้วก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าต้องเป็นเรื่องขององค์หลวงพ่อกวย ชุตินทโร แห่งวัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาทนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดเรื่องของเอ่อเนื้อหามวลสารนะครับผมของเอ่อผงใบลานนะครับบ้างนะครับว่าในเนื้อหามวลสารของผงใบลานเนี่ยความน่าจะเป็นเนี่ยท่านจะใส่อะไรลงไปบ้างนะครับใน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 มวลสารตรงนั้นนะครับ มวลสารตั้งต้นคืออะไรนะครับ วิธีการทำผงใบลานที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดเนี่ยคืออะไรนะครับ